สวัสดีครับ วันนี้มีหนึ่งเล่มมานำเสนอนะครับ เป็นมีดพกแหลมนะครับ เหล็กบาเลื่อย ตัวนี้ ทำเหล็กโผล่ท้ายนะครับ สามารถเจาะรูร้อยเชือกได้ เล่มนี้ทำจากเหล็กบาเลื่อยนะครับ ด้ามไม้พยูง ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกนะครับ ครับ เล่มนี้ใบยาว 4.4 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 1.7 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะครับ อันนี้สันเดิมเป็นของเหล็กบาเลื่อยเลยนะครับ มีร่องของโซ่ผ่านนะครับ ด้ามไม้พยูงยาว 4.5 นิ้วนะครับ ครับ เล่มนี้ 900 รวมส่งครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ